แล้วมันสดใสนะคะของการทำงานนะคะคนงานก็ได้แบกหน่อไปปลูกฝั่งกระนู้นด้วยค่ะเด้อ อันนี้ให้ดู นี่ ซากุระเมืองไทยมีจริง อันนี้เขาเรียกว่าเขาฮ้องอย่างไม่งออันนี้ พักติ้วบ่ นี่ดูนี่มาละ เห็นไหมคนงานก็เตรียมทำงานดู นี้ เด็กๆนะคะ ก็เตรียมไม้เตรียมนู่นเตรียมนี่กัน เราดูนี่โอ้โหดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน อันนี้คนงานเตรียมปลูก คนแรงไปปลูกสับปะรดนะคะวันนี้ส่วนดิฉันก็เตรียมตัวเก็บบักม่วงนะคะเด้อ อันนี้ ค่ะ เตรียมเก็บมะม่วง เพราะว่าเมื่อวานนี้ขายไปสิบกิโลวันนี้เขาสั่งเพิ่มอีกนะคะเป็นการหารายได้เล็กๆน้อยๆในการกินเบียร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาเร็วแม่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  Mona มาเบียนมา มาละเราก็ มีอ่าสมาชิกของเรานะคะนี่เดี๋ยว Mona ฟาเบียน แล้วก็มีเด็กๆแม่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 มาเร็วมาเร็วมาซอยแม่เก็บอันบักม่วงเร็ว ปีนี้มะม่วง แรดไม่ติด อ๋อติดอยู่ดีว่ะไม่ต้องสังเกตแล้วเนี่ยอันนี้มะม่วงแรดนะคะ แรดอันล้าน ดอยดกไม่ย่อยมีเวลาแต่งกิ่งอันนี้เมื่อวานนะคะดูเล้าไก่ อันนี้เล้าไก่ บีบีมาช่วยแม่เหรอลูกมานะคะอากาศดีๆเราก็ทำงานนะคะแต่เช้าตื่นขึ้นมาเขาเรียกว่า early bird get more room นะคะก็ถ้าเกิดว่าเราตื่นเราตื่นอ่าเร็วเราก็จะกินนกได้เยอะแน่สภาสุจีนนิดนึงมาละ อันนี้สามตัวนี้ที่ได้จากป่าช้านะคะ เล้าไก่กูเจิ้งและก็ บีบี อันนี้เป็นมุมบริเวณบ้านนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น ผลผลิตของเราที่เราจะขายวันนี้นะคะ เมื่อวานก็ขายวันก่อนก็แปรรูปนี่ค่ะ อันนี้ตัดไปหน่อยจะต้องเอาลูกที่มันตึงๆลูกอ่อนมากก็ไม่อร่อย ก็ประมาณหนึ่ง อันนี้ที่ยังค้างคาไว้นะคะยังไม่เสร็จ ยังไม่มีเวลาเลย นี่ดู นี่มะม่วง มะม่วงเบา แต่ว่าหนักนะไม่เบานะเนี่ย โลนึงนะโอ้โห นิดเดียวเอง นี่ นี่ค่ะอันนี้เราก็เด็ดออกลูกไหนไม่สวยเราก็เด็ดออก นี่ค่ะมะม่วงเบา เห็นไหม ห้อยตรงเตรงตรงเตรงตรงเตรงวันนี้คณะเขาสั่งอีกห้ากิโล อันนี้มาสมาชิกของเราก็จะมาวนวนเวียนอยู่ใกล้ๆนะคะ มาคอยวอแวไทเกอร์ นี่ไทเกอร์และนั่นก็คืออ่า ต้น กระท้อนกระท้อนห่อนะคะ กระท้อนปุยฝ้ายกับลูกกระท้อนปุยฝ้ายปะ ลูกจะใหญ่ๆอ่ะกำลังเริ่มมานี่ละ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงการอวด อวดมะม่วงนะคะ เน่ดูพวงนี้ นี่เป็นไง พวงเดียวเนี่ยโลกว่านะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเพิ่มอีกสักยี่สิบต้น เพราะว่ารู้สึกว่าผลผลิตโอเคใช้ได้ มันสามารถแปรรูปได้ไงคะ ติ้งทำไอ้นี่มะม่วงแช่อิ่มไว้ ถ้าเกิดว่าใคร คนที่อยู่ในไทยนะคะ เอฟ ซี นะคะ สามารถที่มีไลน์ติ้งนะคะ ส่งที่อยู่มานะคะ เดี๋ยวติ้งติ้งจะส่งไปให้ชิมนะคะ ติ้งมีมะม่วงเบาแช่อิ่มกับมะม่วงเบาดองเกลือนะคะสองแบบนะคะ ส่งไปให้เลยนะคะ เป็น complimentary complimentary จากตุ้งติ้งนะคะ อยากให้ชิม ไม่แน่นะ อาจจะมี ทำแบบเก่งๆ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะส่งเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูบ้าไปแล้วส่งเซเว่น <laughs> อ่าเดี๋ยวนะคะ โอเคทำงานก่อนเด้อโส